เสียงส่วนใหญ่หรือเสียงส่วนน้อยที่เป็นประชาธิปไตย ไม่ว่าจะเป็นเสียงส่วนใหญ่หรือเสียงส่วนน้อย ก็ล้วนแต่ไม่ใช่ประชาธิปไตยทั้งนั้น ถ้าเสียงนั้นเป็นโทษต่อประชาชนโดยรวม ตรงกันข้าม ไม่ว่าจะเป็นเสียงส่วนใหญ่หรือเสียงส่วนน้อย ก็ล้วนแต่เป็นประชาธิปไตยทั้งนั้น ถ้าเสียงนั้นเป็นประโยชน์ต่อประชาชนโดยรวม เพราะฉะนั้นนี่คือคำตอบของประชาธิปไตยที่แท้จริง ต้องเป็นเสียงที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชน มันจะเป็นส่วนใหญ่ก็ได้ ส่วนน้อยก็ได้ ถ้าเป็นประโยชน์แท้ๆนี่เรียกว่าประชาธิปไตย ประชาธิปไตยมาจากคำว่าประชาและอธิปไตย ประชาก็คือประชาชน อธิปไตยก็คืออำนาจพลัง แสนยานุภาพ ความรู้ ความสามารถ นี่เรียกว่าอธิปไตย ประชาธิปไตยที่แท้จริงที่มีคุณค่าประโยชน์อย่างแท้จริงนั้น จึงจะเป็นประชาธิปไตยที่น่าได้น่าเป็นน่ามี อ้างประชาธิปไตยลอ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 ยประเทศไหนก็อ้างประชาธิปไตยใครก็อ้างประชาธิปไตย แต่ตัวเองหรือคนในบ้านในเมืองเนี่ยเป็นไง โอ้โห สร้างแต่ความเดือดร้อน ทุกข์ทรมาน พินาศกัน ลำบากกัน มันมีค่าอะไรไหมล่ะ ประชาธิปไตยจะไม่มีค่าอะไรเลย ถ้าคนในสังคมส่วนใหญ่นั้นพากันเดือดร้อน พากันทุกข์ทรมาน ไม่ได้มีค่าอะไรเลย เพราะฉะนั้นประชาธิปไตยที่แท้จริง ที่มีคุณค่าประโยชน์อย่างแท้จริงนั้น คืออำนาจพลัง แสนยานุภาพ ความรู้ ความสามารถของประชาชน โดยประชาชน เพื่อประโยชน์สุขของประชาชน จึงเป็นประชาธิปไตยที่มีคุณค่ามีประโยชน์อย่างแท้จริง